เครมลินกำลังหวาดระแวง ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าปูตินกำลังกังวลกับการรัฐประหาร ท่ามกลางแรงกดดันมาตรการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตก และรอยร้าวในระบบราชการของปูตินเอง ปูตินกลัวปฏิวัติ รอยร้าวในระบบเครมลิน การคว่ำบาตร2บริษัทยักษ์ใหญ่ทำเดือดร้อนประชาชนต้าน
Участие принимают 100 тысяч военнослужащих, задействованы больше 200 тысяч сил
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับความเคลื่อนไหวของปูติน ตลอดในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาจะปรากฏตัวในเครื่องแบบทหารซึ่งมันแฝงนัยยะภายในหลายประการทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศของเขาเองและรวมถึง นัยยะที่มันแฝงไปถึงคนเคลื่อนไหว กลุ่มที่มีความเคลื่อนไหวในต่างประเทศมันแสดงให้เห็นนะครับว่ารัสเซีย เตรียมความพร้อมสำหรับการรับมือทุกอย่างอย่างเต็มที่กับทุกสถานการณ์และนี่จึงกลายเป็นเหตุผลสำคัญและเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนนะครับสำหรับผู้สังเกตการภายนอกว่ามอสโกตอนนี้นี่นะครับกำลังอยู่ในสภาวะที่เตรียมพร้อมเต็มรูปแบบสามารถตัดสินใจได้แบบเรียลไทม์ได้ตลอดเวลาแทบจะทันทีในที่เหตุการณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นการที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียเลือกเครื่องแบบทหารนี่แหละครับซึ่งเป็นชุดแต่งกายสำหรับการประชุมกับ วาเลรีเกราซิมอฟนะครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพรัสเซีย ได้รับการอธิบายโดยอดีตนักรบของบริษัททางทหารเอกชนวากเนอร์นะครับซึ่งเขียนในบล็อกเทเลแกรมภายใต้นามแฝงคอนดัตติเอโกว่าโดยเขากล่าวว่าการที่ประธานาธิบดีในเครื่องแบบทหารนั้นได้รับทราบรายงานของเกราซิมอฟนั้นไม่ใช่แค่การประชุมเชิงปฏิบัติการเท่านั้นแต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความนิ่งสงบในแนวดิ่งของการบังคับบัญชาในการควบคุมกำลังทหารเครื่องแต่งกายของประมุขแห่งรัฐดูเหมือนแสดงให้เห็นนะครับว่ามอสโกเนี่ยนะครับอยู่ในภาวะพร้อมรบและปราศจากการเลียนแบบและควบคุมทางการเมืองในแฝงทางการเมืองทางทหารก็คือเขายังคงควบคุมและบังคับบัญชานายทหารระดับขุมกำลังต่อไปส่งสัญญาณออกนอกประเทศถึงกลุ่มต้านที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่รวมถึงสัญญาณการปฏิวัติรัฐประหารที่อาจเกิดขึ้นเหมือนกลุ่มวากเนอร์ที่กระทำในปี 2024 โดยมันเริ่มมีรายงานที่เผยแพร่ทางสื่อนะครับรายงานนะครับว่าเคมลินกำลังหวาดระแวงผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าปูตินกำลังกังวลกับการรัฐประหารท่ามกลางแรงกดดันมาตรการการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกและรอยร้าวในระบบราชการของปูตินเอง ผู้นำวลาดิเมียร์ปูตินหวั่นเกิดการรัฐประหารอีกครั้งเนื่องจากว่าสถานะของรัสเซียตอนนี้มันอ่อนแอลงภายใต้แรงกดดันทางเศรษฐกิจและการเมืองที่เพิ่มมากขึ้นตามรายงานของสื่อเทเลกราฟนะครับเมื่อวันอาทิตย์ 26 ตุลาคมที่ผ่านมาหน่วยข่าวกรองของรัสเซีย FSB นะครับได้เปิดคดีอาญาต่อนักธุรกิจลี้ภัยอยู่ในอังกฤษมิคาอิล โคดอฟคอฟสกี้นะครับและก็สมาชิกคณะกรรมการต่อต้านแห่งรัสเซียรายงานกล่าวว่าพวกเขากำลังวางแผนยึดอำนาจด้วยความรุนแรงและจัดตั้งชุมชนผู้ก่อการร้ายเดอะเทเลกราฟเขียนว่าปูตินมองว่าโคดอฟคอฟสกี้นั้นเป็นภัยคุกคามอีกครั้งและเคมลินนี่แหละครับกำลังเผชิญกับความตึงเครียดทั้งภายในและภายนอกประเทศเองเขากำลังมองหาศัตรูใหม่เคมลินกำลังตกอยู่ในความหวาดระแวงศัตรูตัวใหม่นี่แหละครับเพื่อจะทำให้เขานั้นโยนบาปและเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับระบบการปกครองของเขาซึ่งในที่สุดนี่แหละครับรัสเซียก็ดูเหมือนว่าได้รับบาดเจ็บเป็นครั้งแรกในรอบ 3 ปีนับตั้งแต่ทำสงครามมาซึ่งมันแสดงให้เห็นนะครับว่ามีความตื่นตระหนกเกิดขึ้นบ้างแล้วในระบบราชการและการปกครองของปูติน ท่านผู้ชมครับสัญญาณเศรษฐกิจของรัสเซียกำลังแสดงถึงความตึงเครียดอย่างชัดเจนกระทรวงเศรษฐกิจและพัฒนานะครับเพิ่งเตือนว่าประเทศกำลังเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยอัตราดอกเบี้ยที่สูงนี่นะครับมันทำให้ธุรกรรมทางธุรกิจมันต้องหยุดชะงักและธนาคารรัสเซียมันก็กำลังเผชิญกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นจากการให้สินเชื่อแก่บริษัทป้องกันภัยทางป้องกันภัยของประเทศโดยขาดการตรวจสอบความสามารถในการชำระหนี้ที่เหมาะสมงบประมาณกว่า 190,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐถูกปล่อยให้แก่บริษัทผลิตอาวุธที่ป้อนให้เป็นอุตสาหกรรมทางทหารซึ่งคิดเป็นประมาณ 37% ของงบประมาณประจำปีของรัสเซียและมันไร้การตรวจสอบที่เหมาะสมซึ่งมันก็มาพร้อมด้วยการคอร์รัปชันงบประมาณทางทหารที่มักจะเกิดขึ้นในภาวะสงครามรัสเซียได้ระดมทุนทำสงครามด้วยเงินกู้แต่กลับกลายเป็นว่าไม่มีการนะครับนำตัวเลขจำนวนนี้เนี่ยครับไปใส่ไว้ในงบประมาณอันเป็นผลทำให้เศรษฐกิจรัสเซียตอนนี้เนี่ยนะครับอยู่ในช่วง แรกของตัวเลขทางเศรษฐกิจมันเริ่มลดลงอย่างชัดเจนนะครับฝีกัดหนองจากสงครามนี่เลยครับมันจะใกล้แตกเต็มทนแล้วแหละครับตอนนี้ แม้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันรัสเซียธนาคารกลางของรัสเซียจะลดดอกเบี้ยลงเล็กน้อยเหลือ 6.5% ในเดือนตุลาคม แต่หนังสือพิมพ์เดอะเทเลกราฟระบุนะครับว่าสภาพคล่องทางการเงินนี่แหละครับมันกำลังเหือด
Разработали технологическую оснастку и с 22 года являемся серийными поставщиками для
แห้งอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันปัญหาการ ขาดแคลนเชื้อเพลิงและราคาน้ำมันเบนซินที่เพิ่มสูงขึ้นนี่แหละครับมันเป็นผลพวงจากการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันคลังน้ำมันด้วยโดรนของยูเครนมันกำลังกลายเป็นพายุทางเศรษฐกิจลูกใหม่ลูกใหญ่ที่กำลังถล่มใส่รัฐนาวาของปูตินมันก็เลยกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ปูตินนี่แหละครับไม่สามารถยุติสงครามได้การยุติสงครามมันจะยิ่งทำให้เศรษฐกิจถดถอยอย่างรวดเร็วหายนะมันจะยิ่งมาไวกว่าที่คาดคิดเพราะฉะนั้นปูตินจึงยังต้องทำสงครามต่อไปเพื่อหล่อเลี้ยงระบบเศรษฐกิจสงครามที่ยังดำเนินกูเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่การหยุดยิงหรือว่าการยุติสงครามไม่ใช่สิ่งที่เป็นเป้าหมายของรัสเซียการหยุดสงครามเหมือนความพ่ายแพ้ขณะเดียวกันเศรษฐกิจของประเทศก็พ่ายแพ้เช่นกันเพราะฉะนั้นมันจึงไม่มีทางที่แนวโน้มการบรรจบลงของการยุติสงครามมันจะไปตรงกับความต้องการของทรัมป์เพื่อหวังที่จะได้รางวัลสันติภาพรางวัลโนเบลในปีต่อๆไป
гусеничных
เหตุการณ์ที่กลุ่มกบฏวากเนอร์ที่ปฏิวัติล้มเหลวเมื่อปีที่แล้วนี่แหละครับซึ่งนำโดยเยฟเกนีปริโคชินแม้ว่าการลุกฮือมันจะล้มเหลวนะครับแต่เหตุการณ์ดังกล่าวมันเผยให้เห็นความแตกแยกภายในและการไม่มีสืบทอดผู้ดำรงตำแหน่งของปูตินอย่างชัดเจนนี่แหละครับถ้าหากว่าเขาเป็นอะไรลงไปมันก็จะยิ่งทำให้สภาวะมันแทรกซ้อนหรือว่าความรุนแรงมันเป็นวิกฤตมากขึ้น เพราะถ้าหากว่าปูตินนั้นเสียชีวิตลงในปัจจุบันทันด่วนนี่แหละครับมันจะไม่มีการสืบทอดผู้สืบทอดตำแหน่งที่ชัดเจนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแหละครับได้ใช้มาตรการคว่ำบาตรต่อน้ำมัน2แห่งที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซียได้แก่ลอสเนปและลูกออยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาพร้อมทั้งเตือนธนาคารระหว่างประเทศไม่ให้อำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมของบริษัทน้ำมันรัสเซียมันกำลังกลายเป็นช่วงเวลาเจ็บปวดที่พิเศษที่เพิ่มขึ้นสำหรับเครมลินเนื่องมาจากมาตรการต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับมันไปคุกคามรายได้หลักของรัสเซียในช่วงการทำสงครามซึ่งถือว่าเป็นแหล่งสุดท้ายเป็นแหล่งรายได้สุดท้ายที่ยังสามารถดำเนินการอยู่ตั้งแต่ปี 2065 เศรษฐกิจรัสเซียแม้ว่าจะยังแข็งแกร่งนะครับเนื่องจากว่ามาตรการการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกนี่แหละครับเศรษฐกิจที่ธนาคารต่างๆหนุนให้เงินอุดหนุนนะครับแก่บริษัททำธุรกิจบริษัทอุตสาหกรรมทางทหารนี่แหละครับมันทำให้เศรษฐกิจตัวเลขเศรษฐกิจมันขยายตัวแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวเลขนั้นมันปรากฏผลเลยแหละครับมันปรากฏผลตัวเลขที่มันลดลงมันก็เลยทำให้ทุกอย่างตอนนี้มันก็ยังอยู่ในช่วงขาลงการปล่อยกู้ให้กับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและการส่งออกน้ำมันไปยังเอเชียอย่างต่อเนื่องในช่วงต้นของสงครามอาจเป็นเหตุผลสำคัญให้ตัวเลขเศรษฐกิจมันขยายตัวแต่ปัจจุบันการแซงชั่นบริษัทน้ำมัน2แห่งการลดการขายน้ำมัน จีนและอินเดียลดการสั่งซื้อน้ำมันมันกำลังกลายเป็นหายนะสำคัญในเรื่องของรายได้ที่จะกระทบต่อเศรษฐกิจรัสเซีย มันก็เลยทำให้สัญญาณหลายอย่างตอนนี้มันระบุชัดนะครับว่ารัสเซียอาจจะต้องเผชิญกับการความเสี่ยงในการผิดนัดการชำระหนี้เพิ่มขึ้นวิกฤตธนาคารที่กำลังเกิดขึ้นนี่แหละครับและความไม่พอใจของประชาชนที่เพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันซึ่งเป็นสัญญาณว่าเสถียรภาพของระบบการปกครองของปูตินมันอาจจะกำลังถูกกดกร่อนจากภายในและมันกลายเป็นสัญญาณการปฏิวัติที่ถูกโหมกระพือให้รุนแรงเพิ่มมากขึ้นและไม่มีแนวโน้มที่สัญญาณมันจะลดลงท่านผู้ชมครับแม้ว่ารัฐบาลจะสามารถควบคุมประชาชนได้จากระบบการปกครองแต่ความเดือดร้อนของประชาชนนี่แหละครับมันก็อะไรก็ต้านไม่อยู่และอาจกลายเป็นการส่งสัญญาณการปฏิวัติในที่สุดซึ่งตอนนี้ปูตินกำลังเผชิญกับปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจสัญญาณการปฏิวัติและการทำสงครามซึ่งมีการคาดหมายกันนะครับว่าสถานการณ์การทำสงครามของปูตินถ้ายังเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้ลักษณะที่การขาดแคลนงบประมาณการถูกจำกัดการแซงชั่นน้ำมันนี่แหละครับรายได้มันหายไปมันจะไม่มีเงินงบประมาณในการทำสงครามสัญญาณการล่มสลายทางเศรษฐกิจนี่แหละครับกับการปฏิวัติตอนนี้ดูเหมือนว่ามันต้องแข่งกันแล้วแหละครับว่าใครจะทำสำเร็จกว่ากันนั่นหมายถึงการล่มสลายหายนะของรัสเซียมันเดินทางมาถึงปากขอบเหวชัดเจนมากขึ้นแล้วล่ะครับ รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ